ท่านเปาครับ คือว่าพิธาเบิดสิทธิ์เป็นนายกอีหลีติครับ แม่นอีหลีติจันเจ้า ว่าจั่งซั้นล่ะครับท่านกงสุล เลือกตั้งชนะก็สู้อำนาจมืดบ่ได้ครับ ประเทศไทยมันเป็นจั่งซี้ล่ะ ฮ้วย มันบ่เห็นหัวประชาชนเลยตั่วนี่เนาะ ครับ เขาว่า สวล่ะครับโตดีท่านกงสุล หาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเว้ามาใส่ร้ายจนพิธาบ่ได้เป็นนายกครับ โอ้ย ไปเลือกหาสิแตกหยังน้อกะซั้นเสียเวลา เลือกตั้งชนะเป็นที่หนึ่งแล้วก็ยังบ่ได้เป็นนายกอีก อดละน้อกูเงินเดือนสามพัน เงินเดือนผู้เฒ่าสามพันว่าสิกินกล่อมๆ บ่ได้ซะแตกอีกละน้อ กูอยากเอาบักกอกทางเล็บไปหยุมหัวมึงจักบาดเด้บักใดล่ะเหรอ โอ้ย เซาๆเว้าเรื่องการเมืองปวดหัว เว้าเรื่องเลขฮานอยดีกว่ามื้อแลงนี่ ฮานอยมื้อแลงเด่นเจ็ด ใส่หนักๆโลดเฮา บ่ได้ซะแตกเงินเดือนสามพันก็เอานำเลขฮานอยนี่ล่ะ